เคลื่อนที่ช้า ครับ คือผ่านหน้าแล้วตุ๊บแหม ครับ ไอตัวตะขอหักก็เหมือนกัน หักเลยตะขอ แม่งเอ้ยช้า ออกมาว่าอันตรายลูกไม่อยากให้ติด สงสาร โอ้ ป๊อกอยู่ครับ ป๊อกใหญ่อยู่น่าจะตัวเดิมแหละ โอ้ย กัดนิดเดียวอย่างเงี้ยใช่อยู่ กัดแบบไม่ลึกเลย แล้วถุงมือกูก็หายอีกแล้ว ถุงมือกูหายตลอดเลย มาลูกมา ขอถ่ายรูปก่อน มันเป็นอะไรกับถุงมือนี่ฮะ เมื่อเช้ามาได้ขับมอเตอร์ไซค์กลับไปตามหาถุงมือหล่นเนาะ แล้วตอนนี้จะใช้จับปลามันก็ไม่มีอีกเอา แม่งเอ้ย
โอ้กำลังสวย ทำไมมันมีจิตอยู่ที่ต้น
เอาใส่เลยครับเกม ฝั่งนี้มันยังเป็นป่าอยู่เนี่ย โอ้ครับ ตีไป 38,000 ไม้กว่าจะได้ตัวพ่อคุณเอ้ย แล้วจับยังไงล่ะเนี่ยกูก็จับไม่เป็นด้วย หายแหละ
แต่ก่อนเกี่ยวนี่คือแบบ ไม่ได้เข้าเลย
ใจร้ายจากพริมครับ โอ้ย ได้ตัวสักทีเพราะคุณ คนงานก็ไม่อยู่ไม่รู้จะเอาให้ใคร คนงานยังไม่กลับ เอาติ นี่ไง FC ค่อย ตามมาดิครับ เอา นี่เจอกันคราวที่แล้วครับคุณตาคุณตาสวัสดีครับ เอาปลาบ่ครับ คุณตาเอาปลาบ่ครับ ไอ อยู่บ้านบ่มีผู้เฮ็ดครับก็เลย
นั่นละ
<laughs>
พวกเอาไปที่กันไม่มาเหมือนเพจ
เอาครับ โอ้ได้ครับได้ครับ มาครับ ครับคุณตา โอเคครับเดี๋ยวตามไปครับ ตรง